บอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ผ่านครึ่งเดือน กันมาสำหรับวันนี้นะครับอยู่ในศึก ยูป้ายูโรป้าลีก นะครับหวังว่าเราจะโชว์ผลงานได้ดีนะ นะหลังจากเมื่อวานเนี่ยอาจจะ มีคู่พลิกล็อกกันนะครับก็กราบขออภัยเพื่อนๆที่ติดตามกันด้วยนะครับใครที่ยังคงชื่นชอบช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราในการวิเคราะห์ฟุตบอลก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามช่องของเรากันด้วยนะครับวันนี้เรานำเสนอสามคู่ใหญ่นะครับทางด้านของศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกวันนี้บอลเยอะนะมียูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ด้วย นะครับก็ใครที่ติดตามบอลกันเยอะๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักถามกันมาได้นะครับก็วันนี้เอซี มิลานเจอกับแรนส์ครับเฟเนยูเจอโรม่าแล้วก็ชักตาร์ โดเน็ตเจอกับทางด้านของโอลิมปิกมาร์กเซยเรายินดีนำเสนอสามคู่ให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนได้มารับชมรับฟังกันนะครับก่อนอื่นคู่นี้นะครับมีกิจกรรมทายผลถ้าทายถูกนะรับฟรีหนึ่งร้อยบาทเช่นเคยอย่าลืมติดแฮชแท็กช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์แล้วก็อย่าลืมนะครับส่งผลการทายไปที่ แอท เค บี บี หนึ่งหกแปด นะครับเพื่อนๆใครที่ติดตามกันใน ไลน์ เนี่ยผมส่งทีเด็ดให้ทุกวันประจำทุกค่ำคืนนะครับรวมถึงเพื่อนๆจะได้ลุ้น รางวัลกันด้วยนะครับสำหรับผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับบาเยิร์นมิวนิกแพ้นะฮะให้กับลาซิโอนะ ก็ถือว่าผิดคาดกันเยอะพอสมควรนะฮะมันราคามันก็ก้ำกึ่งจริงๆผมหนีไปสูงก็ยังโดนอีกนะครับส่วนปารีสไม่มีปัญหาครับ สองศูนย์ นะครับแต่เมื่อวานถ้าใครที่ติดตามกันผมหนีคู่บาเยิร์นไปเลย นะครับก็เนื่องจากราคามันไม่น่าเล่นจริงๆครับ ก่อนเล่นผมหนีไปอิปสวิตนู่นนะฮะขาดรอยถึง สี่ศูนย์ นะสำหรับใครที่ติดตามกันจริงๆก็คงจะรู้นะครับว่าผม ส่งทีเด็ดอะไรไปให้กันบ้างนะครับสเต็ปก็พลาดคู่บาเยิร์นนี่แหละนะครับสเต็ปสามนะว่าพลาดคู่เดียวนะครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวมาลงรายรายละเอียดกันต่อสำหรับค่ำคืนแห่งวันพฤหัสแบบนี้นะครับว่าแล้วก็ไปลุ้นรับชมรับฟังในการวิเคราะห์ฟุตบอลของช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์นะครับ วันนี้ครับในศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับเป็นรอบน็อกเอาท์นะฮะหรือรอบเพย์ออฟนั่นเองฮะ ก็คืออันดับที่สามของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยลงมาเตะกันในรอบนี้นะครับเจอกับอันดับที่สอง ของอ่าในรอบแบ่งกลุ่มของยูโรป้าลีกนะครับวันนี้นะครับ โรม่านี้น่าจะหล่นมานะ นะครับถ้าผมจำไม่ผิด นะฮะโรม่าเนี่ยได้อันดับที่อ่า โรม่าได้อันดับที่สามหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวขอดูนะฮะใช่ฮะโรม่าได้อันดับมิลานฮะหล่นจากกรุ๊ป F มานะครับที่มีดอร์ทมุนด์ปารีสแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับมิลานหล่นมานะเล่นในรอบนี้นะครับอ่าเอซีมิลานหล่นมาแล้วก็มาต้องมาเจอกับอ่ารอบเพย์ออฟเนี่ยกับทางด้านของแรนส์นะครับแรนส์จบอันดับที่สองของกลุ่ม นะครับดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะออกมามันเลยทีเดียวผมเลยเลือกคู่นี้นะครับ เอซี มิลานอยู่อันดับที่สามของลีกนะครับกันโชซิลาอิตาลีนะปีนี้ก็โชว์ผลงานได้โดดเด่นพอสมควรนะครับชนะ สิบหก จาก ยี่สิบสี่ เกมเสมอ สี่ แพ้ไป สี่ ครับส่วนแลนอยู่อันดับที่เจ็ดของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับปีนี้อาจจะดู drop drop จากปีที่แล้วไปบ้างนิดนึงเหมือนกันครับสำหรับแรนนะแต่ก็ยังคงอยู่ในอันดับตารางคะแนนอยู่ในเลขเดี่ยวนะฮะอยู่อันดับที่เจ็ดเกมเยือนนะครับชนะสามเสมอสี่แพ้ไปสามนะครับแต่ว่าครึ่งเป็นเป็นเกมในลีกนะฮะก็พูดอะไรเยอะไม่ได้เหมือนกัน นะครับก็แลนเนี่ยย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแลนนะครับในการเล่นบอลถ้วยนะฮะอยู่อันดับที่สองของกรุ๊ป F นะครับส่วนทางด้านของกรุ๊ป F ทางด้านบนเนี่ยนะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นดูกันนะครับดูสถิติแลนกันก่อนนะครับแลนชนะสี่เสมอศูนย์แพ้ไปสองนะครับยิงได้สิบสามประตูเสียแค่หกนะครับบวกเจ็ดกันอยู่ก็อยู่ร่วมกับ บี อาร์ แอล นะฮะมัคคาบี้ไฮฟาพานิไนกอสแต่ผมมองว่าก็ไม่ได้แข่งอะไรเยอะนะครับไปสะดุดแพ้สองเกมแค่นั้นเองครับนอกนั้นก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีนะส่วน เอซี มิลานฮะอ่ะนะครับก็อยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นะชนะสองเสมอสองแพ้ไปสองอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่เหมือนกันครับในบอลถ้วยนะในรายการบอลถ้วยแต่ว่าลงมาเล่นในรอบ อ่าเพย์ออฟแบบนี้ก็ก็ต้องยอมรับว่าได้เปรียบแลนเยอะพอสมควรนะครับด้วยมาตรฐานของทีมด้วยแล้วก็นะครับที่หล่นมานะแต่ว่าเกมนี้เป็นบอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันเลยนะฮะฟอร์มของ เอซี มิลานเพิ่งเอาชนะทางด้านของนาโปลีมาครับสิบนัดหลังสุดแพ้ให้กับอตาลันตาในบอลถ้วยแค่นั้นเองนะครับก็ถือว่าโชว์ผลงานได้โดดเด่นนะครับส่วนเกมเยือนเนี่ยแพ้สองเกมกับอตาลันตาในบอลถ้วยแล้วก็ ยู ซี แอล ครับในการเจอกับดอร์ทมุนด์แค่นั้นเองนอกนั้นก็ถือว่าเป็นเกมในลีกที่โชว์ผลงานได้โดดเด่นพอสมควรครับในฤดูกาลนี้นะก็ต้องบอกว่าฟอร์มของ เอซี มิลานดูดีจริงๆนะครับส่วนแลนก็แรงไม่แพ้กันนะนัดล่าสุดชนะเลออาฟมา หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านี้นะครับเล่นบอลถ้วยนะครับเฟรนช์คัพเนี่ยนะฮะชนะโซโซไป หกหนึ่ง นะครับสิบนัดหลังแพ้แค่เกมเดียวในศึกยูโรป้าลีกนะครับแพ้เบียร์ไลออนในบ้านแค่นั้นเองนอกนั้นเนี่ยโอ้โหนะครับสวยงามเลยทีเดียวครับเก้านัดที่ผ่านมาไม่แพ้ใครถือว่าสถิติยังคงแข็งแกร่งพอสมควรครับเสมอมาร์กเซยมาด้วยนะชนะรียงฮะในลีกก็สุดมันนะครับเกมเยือนเนี่ยของทางด้านของแรนเนี่ยนะครับก็ ถือว่าชัดเจนดีเหมือนกันครับในศึกยูโรป้าลีกเนี่ยนะฮะก็สี่เกมที่ผ่านมานี่นะครับก็ถือว่าเกมเยือนเนี่ยใช้ได้ดีทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้ต้องมาเจอทีมที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งนะฮะแข็งแกร่งกว่าทุกๆทีมที่เจอมาในในศึกยูป้ายูเอ่อยูยูฟ่ายูโรป้าลีกนะฮะก็ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยแรน เป็นรองแน่ๆนะฮะแต่จะลองเยอะลองน้อยก็ว่ากันไปนะครับทั้งคู่ไม่เคยเจอกันอ่ะมันต้องวัดกันที่ฟอร์มสถิติเหมือนกันครับโอ้โหนะฮะก็วันนี้ราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งครบลูกนะฮะราคาค่อนข้างที่จะเหมือนคู่เมื่อวานทั้งสองคู่เลยนะครับความได้เปรียบแน่แล้วฮะอยู่ที่เจ้าบ้านนะครับโอกาสเสมอเนี่ยจ่ายที่ สามจุดห้าสาม นะครับก็ถือว่ายังคงมีโอกาสยันอยู่เหมือนกันนะสูงต่ำเปิดแค่สองลูกครึ่งฮะอืมก็ต้องไปลุ้นกันดูว่าจะยิงประตูกันได้หรือไม่นะครับแลนเนี่ยเป็นทีมที่ยิงประตูได้ดีพอสมควรเลยนะครับสิบนัดหลังเนี่ยไม่ยิงประตูแค่เกมเดียวในการเสมอตูรูทแค่นั้นเองครับนอกนั้นแลนเนี่ยโชว์ผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนเอซีมิลานปีนี้เนี่ย นะครับก็ต้องยอมรับว่าเอซีมิลานก็มาดีจริงๆนะฮะสิบนัดหลังยิงทุกนัดนะก็ถือว่าในแง่ของการเบิกสกอร์เนี่ยเอซีมิลานเนี่ยทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับเอซีมิลานกดไปแล้วยี่สิบสามประตูนะครับในสิบนัดหลังนะส่วนแลนกดยี่สิบสองเสียเก้านะครับสูสีกันนะในแง่ของการเบิกสกอร์แต่ว่าอันดับในลีกเนี่ยมันมันมันต่างกันพอสมควรเลยนะครับเอซีมิลานครับเล่นราคาในบ้านในทุกรายการเนี่ยนะครับทำเงินได้หมดนะ นะฮะทำเงินได้สามเอ่อสี่เกมจากห้าเกมครับส่วนแลนน่าจะจบเจ้านะครับก็คือว่าถ้าแพ้เนี่ยแพ้ไม่ขาดแค่นั้นเองนะครับสูงทั้งคู่ทำได้ดีเลยนะครับตัวผู้เล่นก็ผมคิดว่านัดนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับทั้งคู่นะครับจะเตะในลีกนะอีกสามวันถัดไปครับซึ่งผมว่าเกมในวันนี้น่าจะโฟกัสพอสมควรเลย นะครับดังนั้นตัวผู้เล่นนะที่น่าจับตามองวันนี้นะครับโอลิเวชิรูนะเหมาเลยนะในรายการนี้เนี่ยนะครับลอตตันชิคครับพูริสิตนะฮะราฟาเอลเรอัลนะครับรีเจนเดอร์นะครับแอดลี่นะฮะก็พร้อมหมดนะฟอเรนซี่นี่นะครับซิมอนเคลียนะฮะรวมถึงแมสซิโอกาเกบเบียด้วยนะครับเฮอร์เนเดสผู้รักษาประตูเป็นไมค์เมนยองนะครับ ก็ไม่น่าจะพลาดสำหรับเกมนี้นะ ถ้ามองนะฮะถ้าจัดตัวผู้เล่นแบบนี้ก็คงจะมีโอกาสมากกว่าทีมเยือนซะด้วยซ้ำนะทีมเยือนตัวที่น่าจับตามองเป็นมาร์ตินเชอเรอร์ครับหน้าเป้านะฮะรวมถึงเออร์นานนะครับคาริโมเอนโดนี่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเบิกสกอร์ให้กับทีมได้อย่างดีเลยทีเดียวครับสองตัวนะนะครับส่วนตัวอื่นก็นะครับซันตามาเรียนะครับเดซิเออร์ดูเร่นะฮะนี่นะครับแล้วก็บูเรกาสนะครับมัสเทซิวานะครับก็ ในรายการนี้ถ้ามัน เอซีมิลานก็ต้องยอมรับว่ามันมันตัวมันดีกว่าฮะแต่ว่าในในในรายการนี้เนี่ยในบอลถ้วยเนี่ยปีนี้ปีนี้เอซีมิลานอาจจะฟอร์มดูไม่ดีสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับวันนี้ถ้าได้เล่นในบ้านราคาไหลนะฮะ มันราคาไหลมันไหลลงมาหรือเปล่าครับย้อนกลับขึ้นไปนิดหนึ่งฮะไปดูเช็คราคากันนะฮะบอลถ้วยนี่ต้องดูราคาให้อย่างละเอียดเลยทีเดียวนะครับราคาไหลจากครึ่งควบลูกนะฮะไหลแกว่งไปเป็นหนึ่งลูกกันบ้างแล้วก็แกว่งกลับที่เดิมดังนั้นผมคิดว่าคู่นี้เนี่ยนะสกอร์สูงมันก็น่าจะจ้องเหมือนกันที่สองลูกครึ่งเนี่ยนะครับถ้าเจ้าบ้านชนะจริงๆผมคิดว่าน่าจะ สองหนึ่ง นะนะครับแต่ผมมองถึงผลเสมอนะสำหรับเกมในวันนี้แล้วซึ่งมันเป็นเกมในนัดแรกแล้วก็ ดูท่าทางของแลนไม่มีท่าทางที่จะไม่สู้เอาซะเลยนะฮะ ก็ต้องไปดูผลงานในเกมที่เจอกันในข้ามลีกกันบ้างนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะส่วนตัวผู้เล่นผมคิดว่าทั้งคู่เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของนักเตะนะฮะซึ่งนักเตะสี่ตัวของเจ้าบ้านเนี่ยมีเจ็บอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนไม่มีปัญหาแน่นอนครับบาดเจ็บเพียงแค่สองตัวดังนั้นใช้ชุดที่ดีที่สุดลงอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆคิดว่าไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับสถิติที่น่าสนใจนะฮะ head to head กันนิดนึงครับสำหรับนี่ฮะเซมิลานนะครับก็ทีมนิวไม่มีปัญหาใดๆครับพร้อมลงอย่างแน่นอน นะครับก็ head to head นะฮะในวันนี้อ่ะนะครับไปดูกันนิดนึงนะครับมิลานนะฮะไม่เคยเล่นกับแลนเลยในประวัติศาสตร์นะครับแต่พวกเขาเล่นกับทีมจากฝรั่งเศสสามสิบสองเกมที่ผ่านมานะครับสามสิบสองเกมดังกล่าวเนี่ยมิลานทำได้สิบสี่เกมนะครับเสมอไปแปดเกมและแพ้ไปสิบเกมนะครับดังนั้นต้องบอกว่าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะก็อาจจะออกเสมอนะครับหรือแพ้มีโอกาสเป็นไปได้ผมคิดว่ามีโอกาสเกือบทั้งหมดนะนะครับเกมล่าสุดที่เจอกับทีมในลีกเอิงคือเจอกับปารีสฮะ แล้วก็เป็นการพ่ายแพ้ สามศูนย์ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วก็กลับมา comeback ที่ซานซิโร่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นราเฟลเรอัลกับโอเวชิรูที่ยิงประตูได้ นะครับก็ถือว่า นะครับก็ยังคงมีตัวมีประสบการณ์ที่ยิงทีมจากฝรั่งเศสนะราเฟลเรอัลแล้วก็ชิรูวันนี้ก็น่าจะได้ลงเหมือนกัน นะครับข้อมูลที่น่าติดตามอ่าอันต่อไปนะครับมิลานและแลนเนี่ยเจอเป็นครั้งแรก นะครับแล้วก็นี่เป็นเกมที่ห้าของแลนนะที่เจอกับทีมจากอิตาลีในยูยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับก็หลังจากเจออูดิเนเซ่ปี สองพันสิบเอ็ด สิบสอง ครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งเกมฮะแล้วก็เจอลาซิโอปี สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบ เนี่ยชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับแลนชนะ สองศูนย์ ในบ้านนะครับก็ถือว่า ก็เจอกับทีมฝรั่งเศส ก็เจอกับทีมของอิตาลีเนี่ยก็สู้ได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับแลนนะฮะก็นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับมิลานทำผลงานได้ต่ำกว่าประตูที่คาดนะครับด้วยการ ไม่ค่อยยิงดีสักเท่าไหร่นะครับในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่ายูโรป้าลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ หลังจากชนะทั้งพานาธิไนกอสแล้วก็มาคาบี้ไฮฟาครับในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะตอนนี้แลนสามารถนะฮะเอาชนะเกมเยือนได้สามนัดติดต่อกันเป็นรายการใหญ่ของยุโรปเป็นครั้งแรกด้วยนะครับดังนั้นปีนี้แลนก็มาดีนะนะครับโอเวชิลูครับยิงไปได้สิบเอ็ดประตูฮะจากการเล่นรอบน็อกเอาท์ในศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับเจ็ดนัดสี่แอสซิสต์ด้วยเจ็ดประตูสี่แอสซิสต์นะครับก็ถือว่าชิลูก็ยังคงน่าติดตามสำหรับเกมนี้นะฮะส่วนนักเตะฝรั่งเศสนะครับในวัยสามสิบเจ็ดปีเนี่ยนะฮะวอยเตอร์ซามูเอลเนี่ยแล้วก็มิสลาฟโคเซ่เนี่ยอาจจะเป็น นะฮะนักเตะที่มาก คือมีมีนักเตะในทีมคนหนึ่งนะฮะที่เป็นอาจจะเป็นตำนานแล้วฮะสำหรับทางด้านของแรนนะครับก็สิ่งที่น่าติดตามในเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเลโอเลชิลูนะครับก็คาดว่าจะน่าจะได้ลงสนามในวันนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็บทบาทของลอฟตันชีคเป็นกุญแจสำคัญในแดนกลางแน่ๆนะครับแล้วก็คามูเรนโดกับทางด้านของบูริโกสนะครับเป็นเกมลุกหลักของแรนในฤดูกาลนี้ครับทำไปได้สิบประตูแล้วนะครับหลังจากแล้วก็ลายที่สองเนี่ยนะครับบูริโกสนำทำไปได้หกประตูนะ นะครับแต่ว่าก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีสำหรับทุกทีมนะครับนะฮะเว็บไซต์เซมนะครับพรีมิลานให้ สองหนึ่ง นะครับเพื่อนๆคิดว่าไงฮะก็ต้องบอกว่าโอกาสจบเสมอมันมีสูงฮะครับบอกว่าอย่างนั้นเลยนะ นะครับโอกาสจบเสมอมีสูงแต่ว่าเชื่อว่าวันนี้เนี่ย เอซี มิลานจะทำได้ดีกว่านะครับอ่ะวัดกันไปนะฮะส่วน เอฟ ซี Table ครับให้ข้อมูลว่าเกมในวันนี้มิลานมีโอกาสชนะถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเสมอ ยี่สิบสี่ นะฮะและมีโอกาสชนะแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองทั้งคู่จะยิงประตูกันได้ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงทั้งคู่นะแล้วก็สองเม็ดอาจจะมียืนพื้นเลยสำหรับเกมในวันนี้นะครับส่วนทางด้านของสปอร์ตโมให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับก็บอกว่าเกมแรกน่าจะกินกันไม่ลงฮะแล้วก็ยังคงมองว่า เกมในวันนี้เนี่ยเอซี มิลานเล่นบอลถ้วยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในซีซั่นนี้ นะครับอาจจะจบกันที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง แลนอาจจะวางหมากมาให้เล่นอึดอัดพอสมควรฮะเช่นเดียวกับเดอะฮาร์ดแท็กเกิลครับมองว่าเกมนี้เนี่ยโอเวชิรูเนี่ยครับนี่ครับเป็นคือก็คือมันมันเล่นดีแค่ตัวเดียวหรือสองตัวนั่นแหละสำหรับมิลานในบอลถ้วยนะครับก็ให้ หนึ่งหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับส่วนทางด้านของสปอร์ตเคด้าให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง เหมือนกันนะ นะครับมองว่าเกมในวันนี้เนี่ยนะฮะก็ไม่น่าที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับเรา พิจารณาจากสองทีมแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าการแข่งขันในน่าจะสูสีพอสมควรให้ หนึ่งหนึ่ง ฮะส่วนทางด้านของ เซเว่น เซเว่น สกอร์เนี่ยเขามองว่าเกมนี้นะครับทั้งคู่จะยิงประตูได้ดีด้วย นะครับแล้วก็มิลานอาจจะชนะไปได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผลเสมออาจจะเป็นไปได้มากสุดเอาอ่ะอย่าสรุปจะเอายังไงฮะ เออนะครับอย่างไรก็ตามฮะจะแทนที่ด้วยการเสมอกันนะครับเขาบอกว่าจะเสมออ่ะอืมนะฮะเพื่อนๆคิดว่าไงนะครับฟุตบอลกาวไกด์ฮะให้มิลานขาดลอยถึง สามหนึ่ง นะก็ยังคงมองว่ามิลานดีกว่าในบ้านอย่างแน่นอนนะครับส่วนนิวนาวฮะให้มิลาน สองหนึ่ง นะส่วนมากให้มิลานแล้วก็เสมอนะครับไม่เกินนี้นะฮะส่วนทางด้านของวินดอวินให้มิลาน สองหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับทั้งคู่จะยิงประตูสกอร์สูงก็น่าติดตามนะครับเช่นเดียวกับฟุตบอลพีดิกซันให้ สองหนึ่ง นะดังนั้นผมเลยถ้าวิ่งสกอร์สูงก็น่าจะมีโอกาสจับต้องมากกว่าเดี๋ยวต้องไปดูในราคาที่มันไหลอีกทีนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งฟังหูอย่าเพิ่งไปกดนะตอนนี้นะผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับคู่นี้ก็อันตรายในเรื่องของราคาเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าราคามันออกมาเหมือนคู่ปารีสนะอาจจะกินง่ายก็ได้นะฮะ <laughs> นะครับส่วนเดอะสแตทโซนให้เอซีมิลานชนะแล้วก็ทั้งคู่ยิงประตูกันได้นะฮะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เราไปลุ้นเสมอไม่ดีกว่าแล้วฮะ ก็ยังคงมองว่าเจ้าบ้านเนี่ยจะโดนยิงประตูนะนะครับต้องมองว่าเกมรับของมิลานเนี่ยภาคหลังมาอาจจะมีปัญหาอยู่นิดนึงเหมือนกันนะครับส่วน Daily Sport ครับให้เกมนี้นะครับทั้งคู่ยิงประตูกันได้ดีเนี่ยนะฮะ ก็ยังคงมองว่ามิลานจะโดนยิงประตูแล้วก็คือมิลานเล่นบอลถ้วยไม่ดีฮะปีนี้นะครับเช่นเดียวกับฟุตบอลวิดิกสันครับโอ้โหอันนี้ให้ขาดลอยนะ สองศูนย์ นะฮะส่วนทางด้านของออสพีเดียให้ หนึ่งศูนย์ ครับมิลานชนะแรนนะฮะก็ยังคงมองว่าเจ้าบ้านดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับส่วนทางด้านของโฟเบตนะครับอ่าหกนัดหลังสุดในยูโรป้าลีกของแรน นะครับชนะไปสี่เกมนะครับแพ้ไปสองนะแพ้แค่จ่าฝูงอย่าง บี อาร์ แอล แค่นั้นเองนะครับโอกาสชนะของแรนเนี่ย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นเกมในวันนี้อาจจะกินกันไม่ลงครับให้สกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะลองคอมเมนต์กันเข้ามานะสำหรับคู่นี้นะครับส่วนสิงห์เดิมพันทั่วไทยนะครับแล้วก็ทั่วโลกเนี่ยมองไปทางด้านของ เอซี มิลานในครึ่งควบลูกถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะอาจจะข่มขาดลอยเลยนะครับวันนี้เป็นบอลผ้าป่านะถ้าเขาบอกว่าอย่างนี้ นะครับแต่ผมเชื่อว่าในหลายๆสำนักเนี่ยนะครับหลายๆสื่อก็ยังคงมองว่านะครับ บี บี ที เอส อะนะฮะ Boost Team นะครับ To Score นะ ดังนั้นผมมองว่า เอซี มิลานจะโดนกระทุ้งคืนบ้างแล้วเผลอๆอาจจะจบเสมอในเกมแรกก็เป็นได้ฮะมิลานมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเหมือนกันในบอลถ้วยปีนี้นะก็ต้องยอมรับดังนั้นเกมในวันนี้ผมคิดว่าถ้ามุมมองของต่างชาติเป็นแบบนี้เนี่ย ผมมองว่าเกมในวันนี้โอกาสจบเสมอมีให้เห็นแน่ๆฮะซึ่งแลนทำได้ดีด้วยสำหรับปีนี้นะครับผมคิดว่าแลนจะผ่านเกมนี้ไปได้ด้วยผลเสมอฟันธงที่ผลเสมอนะครับ คู่ถัดไปฮะอ่าเฟนิยูดเจอกับโรม่านะครับเมื่อคู่เมื่อกี้ฟันธงเสมอนะนะครับอ่าเฟยูดอยู่อันดับที่สองของลีกฮอลแลนด์นะฮะส่วนโรม่าอยู่อันดับที่หกนะครับก็ถือว่าแชมป์เก่านะในลีกฮอลแลนด์นะครับดิวิลิชีนี่นะฮะส่วนโรม่าครับปีนี้ก็หลังจากเปลี่ยนโค้ชและฟอร์มก็ขยับดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับทั้งคู่เจอกันครั้งหนึ่งครับปี สองพันสิบห้า นะครับเสมอกันในเกมมานะครับก็ นัดนั้นก็สุดมันเหมือนกันนะครับนี่นะฮะแชร์วินโยนะครับก็นานแล้วอะนะฮะ ก็ครับตอตติอายุเจ้าชายหมาป่านู่นแล้วนะครับก็เสมอกันมาครับถือว่าสถิติมีให้เห็นกันบ้างนะครับหนึ่งเกมนะ นะครับเฟนิยูดครับสิบนัดหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับถ้าไม่นับในเรื่องของอ่าเนี่ยฮะเกมกระชับมิตรนะ นะครับก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีฮะ อืมนะฮะก็หล่นมาเหมือนกันนะครับก็นัดล่าสุดกดทางด้านสปาต้ารอชดัมไป สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านี้บอลถ้วยก็เจอจัดอักมาไปด้วยนะครับก็ถือว่าดีนะแล้วก็เป็นทีมที่ทำเงินได้ครึ่งๆกลางๆนะครับแต่ว่าชนะแหละแต่ว่าในการทำเงินก็ต้องลุ้นดูเหมือนกันส่วนโรม่าครับนัดล่าสุดก็แพ้อินเตอร์มาก็สมควรแพ้ นะครับ สี่สอง นะแต่ว่ามีดีตรงโรม่ามันยิงประตูได้ดีฮะปีนี้นะนะครับยิง สอง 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 สองเนี่ยเฉลี่ยนัดละสองประตูอาจจะมีให้เห็นครับสิบนัดหลังไม่ยิงอยู่สองประตูเออไม่ยิงอยู่สองเกมคือเกมเจอกับบราซิโอแล้วก็ยูเวนตุสนะครับเป็นเกมที่อึดอัดฮะถ้าใครเจอยูเวนตุสในซีซั่นนี้นะ นะครับนอกนั้นก็ถือว่าเนี่ยครับขยับนะครับหลังจากเปลี่ยน เปลี่ยนโค้ชในนัดที่เจอกับซาแรนิตาน่านี่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ สองหนึ่ง นะครับเปลี่ยนโค้ชนัดแรกตอนนี้คุมไปสามนัดแล้วชนะสองเสมอแพ้ไปหนึ่งก็ถือว่า ไม่ได้เลวร้ายนะครับสำหรับโค้ชคนใหม่ของทางด้านของโรม่านะดังนั้นเกมในวันนี้มีโอกาสพอสมควรฮะราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อเสมอครบครึ่งครับเป็นบอลสามหน้านะเกมในวันนี้นะครับก็ถือว่าเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันดูนะครับโรม่าเนี่ยนะฮะเฟนิยูดหล่นมานะครับปีนี้เนี่ยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชนะแค่สองเกมครับ ส่วนโรม่าอยู่อันดับที่สองนะครับของกลุ่ม G เนี่ยเนี่ยชนะไปถึงสี่เกมนะเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งดังนั้นดูดีพอสมควรเลยนะครับกับราคาที่ออกมาน่าจะต่อกรได้ดีอะโรม่านะครับถึงจะต่อผมคิดว่าสู้ได้นะนะครับตัวเล่นของโรม่าครับดีบาร่าลูกากูเนี่ยเป็นตัวท็อปทีมเลยนะครับในแง่การเบิกสกอร์ของยูฟ่ายูโรป้าลีกครับปีนี้ทำได้ดีครับชาราวีนะฮะเปรเดสเปเรกินี่เนี่ยตัวเก่งเลยยอเรเต้แมนชินี่นะครับดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับแทมมี่อับราฮัมเจ็บไปหลายเกมแล้วนะครับคริสเซนเต้ต้องรอเช็คฟิตกันนิดนึงเกมในแดนกลางนะฮะแต่ว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆครับสำหรับทางด้านของโรม่าส่วนเจ้าบ้านนะครับคิมิเนสนะครับสเตรนเนี่ยนะครับ เอ็น เอ หมดเลยเพราะว่าเพิ่งได้หล่นลงมาเล่นในเกมนี้นะครับก็ต้องไปลุ้นกันดูฮะตัวบาดเจ็บมีอยู่สี่ตัว นะครับคอนเซนทิมเบอร์นี่นะครับทางด้านของวูสกอร์เขาให้เสมอกัน สองสอง ผมว่าคู่นี้ก็น่าจะแบ่งแต้มกันไปนะในเกมแรก นะครับวัดกันไปวัดกันเกมหลังโรม่าไม่แพ้เลยฮะผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเล่นดีเลยทีเดียวนะสำหรับช่วงหลังๆแล้วก็เป็นทีมที่ตอนนี้ดิบาร่ากับลูกากูผมคิดว่าเบิกสกอร์ได้ไม่มีปัญหาเลย นะครับดังนั้นเกมนี้ผมฟันธงที่ผลเสมอเช่นเดียวกันนะนะครับโอกาสจบเสมอมีแน่ๆนะฮะเนี่ยฮะโรม่าห้านัดหลังสุดโรม่าดูดีกว่าซะด้วยซ้ำนะครับอืมก็ต้องไปลุ้นกันดูนะครับผมคิดว่าเสมอนะสำหรับคู่นี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับชักตาโดเน็ตเจอกับโอลิมปิกมาร์กเซยครับปีนี้สตาร์ของลีกยูเครนนะฮะอ่าก็อาจจะไม่ได้หวือหวานะครับทุกปีอ่ะชักตาโดเน็ตเนี่ยจะหลุดนะครับเข้าไปเล่นในรอบลึกๆอยู่แล้วเป็นทีมที่ม้ามืดนะครับ <laughs> ไปดูนิดนึงครับชักตาโดเน็ตเนี่ยนะครับมาร์กเซยหล่นมาหรือเปล่าชักตาโดเน็ตหล่นมานะครับชนะสามเกมจากหกเกมในรอบอ่าแบ่งกลุ่มนะครับในกลุ่ม H นะครับก็ยิงไปได้สิบสองนะยิงได้สิบนะครับเสียสิบสองโอ้โหเสียประตูเยอะนะชักตาโดเน็ตในซีซั่นนี้หล่นมานะครับส่วนทางด้านของอ่า เนี่ยฮะทางด้านของโอลิมปิกมาร์กเซยเนี่ยชนะสามเสมอสองแพ้แค่เกมเดียวนะครับก็ยิงประตูสิบสี่เสียสิบนะฮะในกรุ๊ป B นะก็โชว์ผลงานได้ดีครับแต่ว่ายอมรับว่าทางด้านของมาร์กเซยปีนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ได้ในลีกเนี่ยยืนในลีกไม่ค่อยที่จะดีสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับแต่มีดีเกมในบ้านนะนะเกมเยือนค่อนข้างที่จะห่วยนิดนึงเหมือนกันครับสำหรับมาร์กเซยนะฮะทั้งคู่เคยเจอกันปี สองพันเก้า ฮะนัดแรกนะครับในบ้านของชักตาร์โดเน็ตกดไป สองศูนย์ นะครับชักตาร์โดเน็ตกินทั้งไปทั้งกลับเลย นะก็ถือว่าอยู่ในศึกยูโรป้าลีกจะเดจาวูหรือเปล่า นะครับชักตาร์โดเน็ตฟอร์มตอนนี้เนี่ยเป็นมีเตะแค่กระชับมิตรฮะหลังจากปิดลีกไปเนี่ยก็ไม่ได้เตะอะไรเลยนะฮะยูเครนก็ต้องยอมรับว่ายังคงมีปัญหานะครับในเรื่องของสงครามอยู่สภาวะสงครามนะครับก็มีปัญหาแน่ๆนะฮะก็ฟอร์มอาจจะได้ไม่ได้ชี้ชัดมากสักเท่าไหร่ครับยี่สิบเกมก็ตั้งแต่เปิดมาเดือนมาเนี่ยมีเตะแค่นะครับกระชับมิตรนะก่อนหน้านี้ในลีกหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับก็ไม่ได้หวือหวาสักเท่าไหร่เหมือนกันครับสำหรับทีมจากยูเครนนะฮะส่วนมาร์กเซยครับพักหลังมาอาจจะติดเสมอซะส่วนใหญ่ครับเสมอไปถึงห้าเกมครับชนะสามแพ้แค่สองนะก็แพ้ยากครับแต่ว่าอาจจะติดเสมอสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้นะฮะมาร์กเซยบุกมาต่อชักเตอร์โดเน็ตนะ มันก็ น่าจะผิดแปลกไปพอสมควรครับเนื่องจากเกมสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆต้องย้อนกลับไปดูนิดนึงฮะ ทั้งคู่เจอกันเนี่ย นะครับบ้านของ ชักเตอร์โดเน็ตเนี่ยมาร์กบ้านของชักเตอร์โดเน็ต ชักเตอร์โดเน็ตต่อนะครับแต่วันนี้มาร์กเซยบุกมาต่อแบบนี้ก็ทำให้เห็นว่าอาจจะ ความได้เปรียบของทีมเนี่ยอาจจะอยู่ที่มาร์กเซยแล้วฮะวันนี้นะก็ผมคิดว่าก็คงต้องไปตามราคานะฮะสำหรับเกมในวันนี้นะครับมาร์กเซยไม่แพ้เลยฮะถ้าราคาบุกมาต่อแบบนี้นะครับแต่จะชนะได้หรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับมีโอกาสเสมอเยอะจริงๆครับโอกาสเสมอจากแค่ สามจุดหนึ่งหก เองอะนะฮะส่วนเหลี่ยมของมาร์กเซยดูดีกว่านะครับจ่ายน้อยกว่านะสูงต่ำไปที่สองลูกครึ่งฮะไปลุ้นกันดูเหมือนกันนะครับก็ นี่ฮะ ชักตาร์โดเน็ตไม่มีเกมอะไรเตะเลยนะฮะ ยกเว้นนะครับแล้วก็จะไปเริ่มเตะบอลลีกอีกครั้งในเดือนอ่าในสิ้นเดือนนู่นเลยนะครับตัวผู้เล่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆครับสำหรับทั้งคู่นะนะฮะก็โอ้โหปิดปิดโฆษณาเนี่ยอันตรายนะฮะก็ตัวผู้เล่นของทางด้าน มาร์กเซยครับโอบาเบยองเข้าไปเสริมทีมเนี่ยนะครับเข้ากับทีมได้ดีแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีด้วยนะเวลานี้นะครับเอนเดยี่นะฮะก็หลายๆตัวก็เป็นตัวเก่งนะหลุยส์เฮนริเก้นะครับก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีเกือบทั้งหมดเลยนะครับโอ้โห เจ็ดจุดแปดเจ็ด เจ็ดจุดสี่เจ็ด นะฮะอาเมียนเฮอริสนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับอิสเมลาซานะฮะโดนใบเหลืองครบไปในรอบนี้นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆครับส่วนทางด้านของมาอ่า ชักตาร์ โดเน็ตส์ก็ก็ต้องใช้ตัวในลีกครับเนื่องจากคือมันมีปัญหาเรื่องสงครามใครก็ไม่อยากเข้าไปเล่นนะครับนักเตะตัวอื่นนะก็คงจะเป็นตัวอ่ายูเครนกับหรือว่าใกล้ละแวกใกล้เคียงโปแลนด์อะไรแบบนี้นะครับซูครอฟนะฮะเบอร์นาเรนโกนะครับอ่านะฮะดานิโรไซคันตัวนี้ก็น่าจับตามองอยู่แล้วนะสำหรับในแดนหน้าดังนั้นเกมในวันนี้เนี่ยนะครับโอกาสนะฮะจบเสมอเนี่ยมีให้เห็นค่อนข้างสูงครับแต่ว่าโอลิมปิกมาร์กเซยมาต่อแบบนี้ผมก็คงต้องเลือกโอลิมปิกมาร์กเซยนะตามหน้าเสือแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้ดังนั้นนะฮะสามทีมที่น่าลงทุนของผมเนี่ยแรนโรม่าแล้วก็มาร์กเซยเป็นทีมเยือนทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับวันนี้แรนเป็นบอลรองครับเช่นเดียวกับโรม่าก็เป็นบอลรองเหมือนกันนะครับส่วนมาร์กเซยเป็นบอลต่อในเกมเยือนนะครับหวังว่าสามทีมของผมจะถูกอกถูกใจทุกท่านทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องบอลเดี่ยวเหนียวทรัพย์ของเราเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเราครับกระดิ่งแจ้งเตือนปั๊บเพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็ทายผลกันได้เลยนะครับอย่างน้อยลุ้นฟรีหนึ่งร้อยบาททุกท่านไม่เสียอะไรด้วยนะครับเปิดฟังไปฮะช่องของผมเหมือนเป็นช่องของพอดแคสต์ในเรื่องของฟุตบอลนะครับอาจจะดูยาวนิดนึงสำหรับคู่ที่เราเน้นกันมาเพื่อนำเสนอมุมมองของต่างชาติว่ามองเกมนั้นว่ายังไงกันบ้างนะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวนะครับไม่มีอารมณ์ร่วมหรือความชื่นชอบใดๆเข้าไปทั้งสิ้นนะครับวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีแล้วก็สถิตินะฮะมองดูแล้วก็ประจวบกับการตัดสินใจของเพื่อนๆนะฮะชาวต่างชาติด้วยว่านะครับเขาอยู่ใกล้ชิดกับกว่าเราอะนะเขาก็คงต้องมองออกว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับดังนั้นฝากไว้ด้วยครับแรนโรม่าแล้วก็มาร์กเซยครับสำหรับสามทีมทีเด็ดวันนี้ใครที่กดติดตามกันอยู่เดี๋ยวผมจะส่งทีเด็ดให้ในไลน์แล้วกันนะครับทุกวันทุกค่ำคืนนะครับดังนั้นวันนี้ร่ำๆรวยๆเฮงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม